ครับสวัสดีครับผมพบกับผมเกษตรอีสานบ้านผมนะครับเหมือนเดิมครับ วันนี้ เรามาอยู่คอกไก่นะครับไก่ไข่นะครับ เราก็จะมาคุยเรื่องไก่ไข่นะครับว่าเราจะเลี้ยงน้อยหรือเลี้ยงมากนะครับ อันไหนจะดีกว่ากัน แล้วไข่ ปริมาณไข่ ที่มันให้นะครับ จะมากหรือน้อยนะครับผม แล้วก็อาหารเราจะให้แบบไหน นะครับ คือช่วงแรกผม ซื้อตัวไก่มานะครับ เป็นไก่แม่สาว ตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบ แปดสิบห้าบาทนะครับผม ก็ถือว่าแพงอยู่นะครับแล้วก็ในทั้งค่าอาหารค่าอาหารก็กระสอบละสี่ร้อยนะครับ กระสอบละสี่ร้อย เราต้องเลี้ยงขุนไปอีก ประมาณหนึ่งเดือนนะครับถึงจะได้ไข่มันมากินนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามาแล้วก็ไข่เลยนะครับ อายุไก่ก็ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด สัปดาห์ครับ เราก็จะเลี้ยงต่อไปอีกประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบ สัปดาห์ มันถึงจะเริ่มไข่นะครับ ไม่ใช่เอามาแล้ว เริ่มไข่เลยนะครับเราต้องขุนมันอีก ต่อไปอีกระยะหนึ่งนะครับ ไข่ช่วงแรกมันก็จะ เป็นลูกเล็กๆนะครับลูกเล็กๆเหมือนไข่นกกระทา ประมาณนี้ครับ มันก็จะเริ่มเริ่มไข่ทยอยไข่นะครับมันก็ไม่ได้ไข่พร้อมกันทีเดียวเลยนะครับ อาจจะ เริ่มสตาร์ทวันแรก สามสี่ฟองประมาณนี้นะครับมันก็จะเริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ไก่ไก่มีอายุ มีอายุ การปลดปลดระวาง นานแค่ไหนนะครับ ของผมนี่ผมเลี้ยงมาเกือบสามปีแล้วนะครับ เกือบสามปีแล้วแต่ว่ามันก็มีป่วย มี มีป่วยมีตาย ไปตามอายุไขของมันนะครับ บางตัวก็ อาจจะป่วยเราคือเรารักษาไม่ทันนะครับ ป่วยแบบฉับพลัน ป่วยวันนี้พรุ่งนี้ก็ซึมแล้วก็ตอนเย็นก็ตายเลยอย่างนี้ก็มีครับ เพราะว่าปัญหามันก็เกิดหน้างาน ไม่เหมือนที่เราดูมานะครับ พอเรามาเลี้ยงจริงๆมันก็ มันมีปัญหาหลายอย่างนะครับ ทั้งค่าอาหารการดูแล การดูแลแล้วก็ เรื่อง สภาพแวดล้อมนะครับ อันนี้ สำคัญมากๆเลยนะครับผม ไก่ ไก่จะเริ่มเริ่มให้ผลผลิตเรา เราต้องดูแลมันดีๆนะครับ บางทีอาหารอาหารไม่เพียงพอ มันก็จะไม่ไข่ แล้วก็ ไปเปลี่ยนตัวของ อาหาร คือเราอยากลดต้นทุนนะครับ เราทำได้ครับ แต่ว่าการให้ผลผลิตมันเนี่ยมันจะลดลง ในช่วงแรกๆเป็นระยะเวลาที่ ยาวพอสมควรนะครับ แต่ว่าการผลิตอาหารของเราอ่ะมันจะไม่คงที่ การผลิตอาหารอาหารเสริมอย่างเงี้ย คือจะทดแทนทดแทน ในการให้มันกินอาหาร ตัวที่เราจะลดต้นทุนอ่ะ มันเราส่วนผสมของเรามันจะไม่สม่ำเสมอกันนะครับ ไม่เหมือนตัว อาหารเม็ดนะครับ แต่ถ้าเราจะให้ เสริมกับอาหารเม็ด ได้ครับ อย่างนี้ครับ มันจะ ไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะเน้น อาหารเสริมอย่างเดียวเลยไม่ได้ครับ อันนี้ สำคัญมากๆครับ เพราะว่ามันจะ เสียเสียโอกาส จากที่มันไข่ไข่มาระยะหนึ่ง เรา รู้สึกว่า อยากลดต้นทุน เห็นเขาทำใน YouTube ลดต้นทุน ด้วย อาหารเสริม อะไรต่างๆนะครับ อันนี้ทำได้ครับ แต่ว่า เอ่อมันจะเสียโอกาสในการ การที่เรา มันจะไข่นะครับ แล้วก็เสียโอกาสในการ ขายด้วย ครับ ไก่ไข่มัน มันกินอาหาร กินอาหารเม็ด เปลี่ยนอาหารได้ครับ ของผม ของผมเปลี่ยน ของผม ให้อาหาร สองยี่ห้อนะครับ สองยี่ห้อ เม็ด เม็ดไม่ ไม่ ไม่เหมือนกันนะครับ มันจะต่างกัน อีกอันนึงเม็ดจะใหญ่ๆ ใหญ่เป็นอัดเม็ดนะครับ อัดเม็ด อีกอันนึงของยี่ห้อหนึ่งจะเล็ก จะเล็ก แล้วกลิ่นมันก็คนละ คนละอย่างกันนะครับ แต่ผมให้แบบนี้ครับ มันก็ไม่มีผลกระทบอะไร แต่ว่าเพราะว่าสารอาหารหรือโปรตีนอะไรทุกอย่างมันก็ สมดุลกันนะครับ ไม่ต่างกันเยอะ อาหารเสริมผมก็จะให้ ช่วงที่ให้อาหาร เม็ดไปแล้วนะ เช่นพวก หญ้า พวกไอ้ใบ ใบ เสา เสาวรส กระถิน ใบกระถินอะไรพวกนี้ครับ คือให้มันจิกเล่นนะครับ เพื่อที่มันจะได้ผ่อนคลายนะครับผม แล้วก็สภาพ สภาพไปคอกไก่นะครับ คือถ้า ถ้าทำได้ดีตั้งแต่แรกมันก็จะดีไปตลอดเลยนะครับผมคือหนึ่ง คอก คอกหลักก็ต้องห้ามไม่ให้แดด ไม่ให้ฝนเข้าถึงได้นะครับคอกหลักคือคอกไข่คอกลงนอนอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพื้นที่ที่ออกมาเดินเล่น พื้นที่ที่ออกมาเดินเล่นเราก็จะทำเป็น ลานข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไรครับ อันนี้แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละคนนะครับผม ช่วงหน้าฝนนี่ การดูแลค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เชื้อโรค เชื้อโรคก็ พอสมควรนะครับเยอะพอสมควรเราต้องป้องกันให้ ยาสม่ำเสมอนะครับของผมก็มีพวกบอระเพ็ด ฟ้าทะลายโจรเป็นการต้ม ต้มแล้วก็เอาน้ำมา มาให้มันกินนะครับ อาทิตย์ละ ครั้งสองครั้งก็ก็ได้ครับก็คือแบบให้กินนะครับ ให้กินไม่ต้องประจำก็ได้ คือต้องให้ให้กินนะครับ แล้วก็เรื่องสุขภาพไก่นะครับ เราต้อง หมั่นตรวจสอบนะครับบางตัวไก่จะไม่แสดงอาการนะครับผม ไม่แสดงอาการแต่ว่าวันที่ วันวันแรกที่ป่วยไม่แสดงอาการพอวันที่สองปุ๊บทรุดเลยครับ เรา หายาไม่ทันนะครับเอาไม่ทันนะครับตายของผม ช่วงหน้าฝน เมื่อกี้ก็ตายไปสองตัวนะครับ คือไม่ทันนะครับ คือให้ยาตัวไหนก็ ไม่ฟื้นนะครับ ครับส่วนใครที่จะเลี้ยงไก่ไข่นะครับเพื่อรับประทานหรือว่ากินในครัวเรือนนะครับ ก็แนะนำว่า แนะนำว่าให้ ไปซื้อไข่จะดีกว่านะครับแต่ถ้า ถ้าชอบแล้วก็เป็นความสุขนะครับก็ซื้อมาเลี้ยงได้ครับ แต่ การให้กินอาหารต้อง ต้อง เป็นอาหารเม็ดนะครับ ถ้าจะเป็นอาหารเหมือนไก่ไก่บ้านเนี่ยครับ คือข้าวปลายข้าวเปลือกอะไรพวกนี้ มันมันก็เลี้ยงได้แต่ว่ามันมันจะไม่ไข่ การไข่มันจะยืดเวลาออกไปนะครับไก่ ที่เขาปลดมาหรือเปล่าประมาณนี้ครับความรู้สึกมัน มันมัน มันมันมันจะต่างกันออกไปนะครับผมแล้วก็ เราก็จะ มี มุมมองที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ถ้าชอบจริงๆนะครับ แนะนำก็ซื้อเป็น หลักร้อยไปเลยนะครับผม แต่ถ้าจะเริ่มต้น ลองเลี้ยงดูก่อนสักห้าสิบตัวก็พอมีกำไรนะครับแต่ว่า ต้องบริหารจัดการ ให้เป็นด้วยนะครับ แนะนำเลยนะครับว่า ถ้าจะเลี้ยงไก่ต้องเลี้ยงปริมาณที่ มากครับ หรือห้าสิบตัวขึ้นไปในงบที่เราพอมีครับ แต่ถ้าจะเลี้ยงสิบตัวยี่สิบตัวมัน ผมมองว่ามัน มันจะเสียโอกาสนะครับเสียโอกาส แล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับ กว่ามันจะไข่ แล้วก็ซื้อหัวอาหาร เราเลี้ยงกินแต่ว่า เลี้ยงกินแต่ว่าต้องซื้อหัวอาหารให้มัน นะครับ ฝากฝากให้มองตรงนี้ด้วยนะครับแต่ถ้าจะเลี้ยง เลี้ยงเยอะๆเราทั้งได้กินแล้วก็ได้ขายด้วยนะครับมันคือกำไรกลับ กลับมาหาเรานะครับทำให้เราแบบ รู้สึกแบบว่าคือมันมันมันทำได้ มันมี <coughs> มันมีผลตอบตอบรับที่ดี นะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยงสิบตัวยี่สิบตัว มันทำให้เราแบบ หมดกำลังใจ หมดกำลังใจที่จะเลี้ยงแล้วก็ มันก็จะเพิ่ม ทุนให้เราทำให้เรามองว่า สิ่งที่เราทำไปมันมัน ทำไมมันไม่ได้ผลผลิตตามที่เราต้องการตามที่เราดูนะครับ มันก็จะทำให้ เกิดการท้อและก็ สุดท้ายก็ เลิกไปครับ
สุดท้ายนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆพิจารณากันดูนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การลงมือทำนะครับ และก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube เกษตรอีสานบ้านผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณครับ